สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปดูจำนวนช้างป่านะครับที่ออกจากป่ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงนี้เป็น มันเป็นช่วงที่ข้าวของชาวบ้าน กำลังเริ่มเริ่มโตนะครับ มันก็จะมีโปรตีนค่อนข้างสูง ถ้าเริ่มตั้งท้องหรือ ไปหาฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยช้างจะชอบมากเนี่ยเริ่มละเริ่มฤดูกาลที่ช้างออกมาเยอะๆ ตอนนี้เขาด้านหน้านะครับ ห่างจากตรงรถจอดเอ่อที่รถวิ่งผ่านเนี่ย ประมาณไม่น่าจะเกิน สามสี่ กิโลข้างหน้านะครับเห็นภูเขาไหมครับ จะมีช้างอยู่ประมาณ แปดสิบ ตัวนะตอนนี้นะครับ แล้วซ้ายมือซ้ายมือนะฮะหลังหมู่บ้านนี้ไปก็จะมีเขาเป็นไกลๆนู้นนะฮะ ก็ตรงตรงนู้นก็จะมีอีกประมาณราวๆสี่ถึงห้าสิบหกสิบตัว ซึ่งวันนี้จะมีการผลักดัน ระหว่างเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนกับชาวบ้านและจิตอาสานะครับ มาผลักดันช้างออกจากพื้นที่ของชุมชน ก็จะเริ่มที่ สี่ห้าสิบ ตัวซ้ายมือก่อน เพื่อเอามาสมทบกับ เจ็ดแปดสิบ ตัวที่อยู่ด้านเขาด้านหน้านี้นะฮะ และก็จะได้ดำเนินการผลักดันต่อ เห็นไหมครับ เขาด้านหน้านู้นนะ เพื่อให้กลับสู่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอาลือในต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปชมการทำงานว่า มันค่อนข้างยากแล้วก็ช้างเองก็มีภาวะของ ออกมาเรียนรู้นานหลายปี จนทำให้พื้นที่เขาชินเขารู้พื้นที่ว่าจะต้องหลบมนุษย์ไปตรงไหนยังไง นะครับ อันนี้คือปัญหาที่เหนื่อยกันไปตามๆกัน แล้วมันเป็นปัญหาสะสม ยิ่งเฉพาะฤดูกาลเนี้ยที่นาข้าวกำลัง กำลังได้จะได้ผลผลิตที่ที่บอกไป ช้างก็จะชอบมากนะครับ เห็นไหมฮะพื้นที่นาปีส่วนมากนะนาปี เพราะช่วงนี้พื้นที่ช่วงนี้จะเป็นช่วงเหนืออ่างเก็บน้ำคลองศรียัด ก็จะทำได้เฉพาะนาปีนะครับ เนี่ยครับก็มันก็เป็นทุ่งนาเยอะครับ ชาวบ้านก็ยังทำนาเพื่อเก็บไว้กิน เก็บไว้ขายบางส่วน นะครับ นี่ครับปัญหายุ่งยากวุ่นวาย โอเค เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของ การผลักดันช้างป่าของเจ้าหน้าที่แล้วก็จิตอาสาชาวบ้านกัน ดูช้างกันนะครับ <laughs>